บอกข่าวชาวทุ่ง บอกข่าวชาวไทย ได้ยินไปไกล ฟังได้ทั่วลา
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการบอกข่าวชาวทุ่งนะคะพบกับกุ๊กอภิญญาบุญยประนายเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์ทาง NBT ค่ะตั้งแต่ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง หกนาฬิกานะคะกุ๊กจะมาพร้อมกับเรื่องราวสาระดีๆความรู้ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะอย่างในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวาระสำคัญเป็นวาระพิเศษนะคะเนื่องจากว่านับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมาที่ได้มีการถือกำเนิดสหกรณ์แล้วก็เป็นหลักให้กับชุมชนให้กับประชาชนได้มีการรวมกลุ่มกันเพื่อมีการจัดทำสิ่งต่างๆให้เป็นประโยชน์ให้เกิดความเข้มแข็งขึ้นนะคะมาจนถึงวันนี้ก็เกือบร้อยปีแล้วค่ะในวันนี้นะคะจึงได้มีการจัดงานและมีการจัดทำสารคดีต่างๆขึ้นมาเพื่อจะให้เป็นที่รับทราบถึงข้อมูลที่แพร่หลายเหล่านี้นะคะในวันนี้ค่ะรายการบอกข่าวชาวทุ่งจึงขอนำเสนอสารคดีพิเศษในชื่อตอนที่มีชื่อว่าพลังสหกรณ์ไทยพลังขับเคลื่อนวาระแห่งชาติด้านการสหกรณ์นั่นเองนะคะโดยกรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ พลังสหกรณ์ไทยพลังขับเคลื่อนวาระแห่งชาติด้านการสหกรณ์โดยกรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลุงมีเกษตรกรบ้านเปี่ยมสุขประสบปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำต่อเนื่องและเป็นหนี้สินจากการกู้ยืมเงินมาลงทุนทำคนเดียวเครียดคนเดียวหัวเดียวกระเทียมลีบ ลุงมีจึงไปปรึกษาเพื่อนบ้าน จึงได้รู้ว่าเพื่อนบ้านก็มีปัญหาเดียวกัน จากบ้านหนึ่งไปอีกบ้านหนึ่ง มาจับเข่าคุยกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ปรึกษาหารือกัน ต้องหาทางแก้ไข ต้องมีกองทุนเพื่อให้เพื่อนในกลุ่มกู้เงินไปลงทุนทำกิน แล้วเก็บดอกเบี้ยราคาถูกตามระยะเวลาตามข้อตกลงที่ทุกคนยอมรับกันเอง แต่โปร่งใสตรวจสอบกันเองได้ มีตัวแทนกลุ่มเป็นผู้เจรจาต่อรองกับพ่อค้าคนกลาง ดูแลผลประโยชน์ให้กลุ่ม ตอบแทนการมีส่วนร่วมอย่างเสมอภาค เป็นเงินเฉลี่ยคืนตามส่วนที่ทำธุรกิจกับสหกรณ์และเงินปันผลตามหุ้นที่ลงไว้ร่วมกันในรอบปีหนึ่งหนึ่งสร้างความพอใจให้สมาชิกทุกคน ช่วยเหลือเกื้อกูล แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ให้กันและกัน ลุงมีกับเพื่อนบ้านจึงรวมกลุ่มไปปรึกษากับทางการ เพื่อขอจดทะเบียนจัดตั้งเป็นสหกรณ์บ้านเปี่ยมสุข
สนับสนุนโดยนูนิต้า เอ็น พี เค สูตร สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด บวก สอง แมกนีเซียมออกไซด์ โปรเด็ด ไฟเตอร์ โดยบริษัท Projectfield จำกัด
เราเผชิญวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วน แต่เราไม่มีภูมิคุ้มกันในการรับมือกับมัน ถ้าเตรียมตัวให้พร้อมด้วยการพึ่งพาตนเองตั้งแต่แรก เราก็จะปลอดภัย การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หากเกิดขึ้น ก็จะกลายเป็นปึกแผ่นและความสามัคคี หนึ่งในหลักการพื้นฐานที่ทำให้สหกรณ์ไทย ยืนหยัดได้อย่างมั่นคงมาเกือบ หนึ่งร้อย ปี ถึงเวลาที่เราต้องขับเคลื่อนไปด้วยกัน วาระแห่งชาติด้านการสหกรณ์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าได้พระราชทานพระราชดำรัสไว้ว่า สหกรณ์นี้มีความหมายคำว่าสหก็ด้วยกันกรการทำทำงานทำกิจการต่างๆหมายความว่าสหกรณ์แปลว่าการทำงานร่วมกัน การทำงานร่วมกันนี้ลึกซึ้งมากเพราะว่าจะต้องร่วมมือกันในทุกด้านทั้งในด้านงานการที่ทำด้วยร่างกายทั้งในด้านงานการที่ทำด้วยสมองและงานการที่ทำด้วยใจทุกอย่างนี้ขาดไม่ได้ต้องพร้อม ในปัจจุบันประเทศไทยมีสหกรณ์อยู่ทั่วประเทศจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสี่ สหกรณ์ซึ่งกำเนิดขึ้นและแพร่ขยายมาเกือบหนึ่งร้อยปีตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ขณะนั้นอาชีพหลักของประเทศไทยคือการทำนาเมื่อมีการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศมากขึ้นทำให้ระบบเลี้ยงตัวเองในชนบทเปลี่ยนมาเป็นระบบเศรษฐกิจเพื่อการค้าชาวนาที่ไม่มีทุนรอนของตนเองก็ได้ไปกู้ยืมเงินจากบุคคลอื่นทำให้ต้องเสียดอกเบี้ยในอัตราสูงและยังถูกเอาเปรียบจากพ่อค้านายทุนคหบดีซึ่งความต้องการเงินทุนเพื่อขยายการผลิตและการครองชีพมีเพิ่มมากขึ้นชาวนาจึงตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบอยู่ตลอดเวลาทำนาได้ข้าวเท่าใดก็ต้องขายใช้หนี้ไปเกือบหมดซึ่งมักถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ให้กู้ยืมเหล่านี้ทุกวิถีทางการทำนายังคงมีผลผลิตที่ไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศปีไหนผลผลิตเสียหายทำให้หนี้สินพอกพูนมากขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดลูกหนี้บางรายต้องโอนกรรมสิทธิ์ในที่นาให้แก่เจ้าหนี้ชาวนาจึงกลายเป็นผู้เช่านาหรือเร่ร่อนไม่มีที่ดินทำกินต่อไป พระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยได้ทรงส่งเสริมให้นำวิธีการสหกรณ์เข้ามาช่วยพัฒนาประเทศให้ประชาชนได้หลุดพ้นจากความยากจน
ในเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญในยุคนั้นก็คือการค้าการขายข้ามชาติเกิดขึ้นนะครับต้องใช้เงินเป็นตัวแลกเปลี่ยนซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยจะใช้วิถีชีวิตของคนไทยใช้ระบบแลกเปลี่ยนใครมีข้าวไปแลกมะพร้าวไปแลกอ้อยแลกน้ำตาลต่างๆนะครับแต่พอต้องการค้าเข้ามาเนี่ยต้องใช้ตัวเงินก็เกิดว่าเกษตรกรเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการใช้ระบบของเงินเป็นตัวแลกเปลี่ยนต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาแล้วก็ไม่มีเงินที่จะใช้หนี้ใช้สินนะครับ รัฐบาลในขณะนั้นก็เลยมองมองว่าถ้าปล่อยให้ขืนเป็นไปอย่างนี้นะครับในระยะยาวเกษตรกรเนี่ยจะลำบากแล้วก็จะไม่มีที่ไร่ที่นาเนื่องจากว่าเอาที่ไร่ที่นาไปจำนำแล้วก็ถูกยึดไปนะครับจึงคิดหาวิธีแต่ก็ยังมองไม่ออกจึงส่งข้าราชการคนหนึ่งนะครับไปเรียนรู้ในต่างประเทศถ้าเกิดปัญหาลักษณะอย่างดังกล่าวเนี่ยเขาใช้วิธีการอะไรแก้ปัญหานะครับไปเรียนรู้อยู่สองปีจึงได้นำมาทดลองใช้ในประเทศไทยอีกหนึ่งปีจึงได้มีการทดลองตั้งสหกรณ์เป็นแห่งแรกเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องการระดมเงินเพื่อจะใช้หนี้กันนะครับเรียกว่าสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับโดยมีการรวมตัวกันของเกษตรกรเนี่ยจำนวนสิบหกคนแล้วก็เอาเงินเนี่ยมาลงหุ้นกันหรือลงขันกันนะครับก็เป็นเหมือนเหมือนเหมือนเล่นแชร์กันนะครับได้เงิน สามพัน บาทแล้วก็เอาเงิน สามพัน บาทเนี่ยเอาไปใช้หนี้กับสมาชิกรายที่มีอุปสรรคมากที่สุดในขณะนั้นนะครับแล้วก็ขณะนั้นไม่มีกฎหมายไม่มีระเบียบอะไรต่างๆนะครับเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจ กับคนที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกว่าเป็นการช่วยเหลืออันนี้ไม่ได้ไปราชการตั้งเป็นพวกเราเนี่ยมาช่วยเหลือตนเองแล้วก็มาช่วยเหลือซึ่งกันและกันและใครมีปัญหาก่อนไปช่วยก่อนคนที่ถูกช่วยเหลือไปก็เอาเงินกลับมาสู่กองกลางแล้วก็มาช่วยรายอื่นๆ จนสามารถว่าสมาชิกทุกคนได้รับความช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยจนรอดพ้นจากการที่ใช้หนี้ได้จึงทำให้ระบบนี้แพร่หลายไปค่อนข้างรวดเร็วจนรัฐบาลยอมรับแล้วก็ผู้ที่ไปนำเอาระบบกลับมานะครับวันนี้พวกเราเองก็ ก็เคารพนับถือพระองค์ท่านนะครับก็คือกรมหมื่นทิพยาลงกรณ์ซึ่งหลังจากนั้นก็เป็นเป็นนายทะเบียนสหกรณ์เป็นเป็นคนแรกของของประเทศไทยนะครับแล้วก็ได้สืบเนื่องกันมา
พระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ได้ประทานความหมายของสหกรณ์ไว้ว่า สหกรณ์เป็นวิธีการจัดการรูปหนึ่งซึ่งบุคคลหลายคนรวมเข้าด้วยกันด้วยความสมัครใจในฐานะที่เป็นมนุษย์เท่ากันและโดยความมีสิทธิเสมอหน้ากันหมดเพื่อจะบำรุงตนให้เกิดความจำเริญในทางทรัพย์
สนับสนุนโดยนูนิต้า เอ็น พี เค สูตร สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด บวก สอง แมกนีเซียมออกไซด์ โปรเด็ด ไฟเตอร์ โดยบริษัท Projectfield